กวักมรกตต้นไม้มงคลเสริมโชคลาภเสริมทรัพย์ เสริมดวงการงาน เสริมดวงการเงิน และยังดูดซับสารพิษได้ดีช่วยฟอกอากาศหายใจสดชื่น และหากวันใดกวักมรกตออกดอกจะให้โชคลาภเงินทอง เสริมทรัพย์กับผู้ปลูก อธิษฐานขอพร น้ำหนึ่งแก้ว ธูปเก้าดอก ท่องนะโมสามจบ และท่อง อิติปิโสภควา อรหังสัมมาสัมพุทโธมามา ยาตรายามดี วันชัยมลสี สวัสดี ลาโภนะโมพุทธายะ สาธุ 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 และอย่าลืมแชร์ต่อๆ รับโชคร่วมกวักมรกตต้นไม้มงคลเสริมโชคลาภเสริมทรัพย์ เสริมดวงการงาน เสริมดวงการเงิน และยังดูดซับสารพิษได้ดีช่วยฟอกอากาศหายใจสดชื่น และหากวันใดกวักมรกตออกดอกจะให้โชคลาภเงินทอง เสริมทรัพย์กับผู้ปลูก อธิษฐานขอพร น้ำหนึ่งแก้ว ธูปเก้าดอก ท่องนะโมสามจบ และท่อง อิติปิโสภควา อรหังสัมมาสัมพุทโธมามา ยาตรายามดี วันชัยมลสี สวัสดี ลาโภนะโมพุทธายะ สาธุ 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 และอย่าลืมแชร์ต่อๆ รับโชคร่วม